Teenoi Gold คุ้มหรือไม่คุ้ม เห็นกระแสแรงเหลือเกินจนกัดทนไม่ไหวครับ เลยขอมาลองชิมสักหน่อย กับ Teenoi Gold บุฟเฟ่สุดพรีเมียม วันนี้กินเป็นน้ำซุปน้ำดำกับน้ำซุปกระดูกหมูคอลลาเจนนะฮะ ต้องบอกว่าเนื้อวัวเนื้อหมูนี่เขาอัปเกรดน่ากินมากขึ้นเลยครับ และยังมาพร้อมกับติ่มซำมากกว่า แปดสิบ รายการ มีไก่จอแล้วก็หมูแดงฮ่องกงด้วย บอกเลยว่าเนี้ยของโปรด เฮ้ยแล้วคือแบบเขามีข้าวผัดหนำเลียบอยู่ใน Teenoi Gold ด้วยว่ะ แบบนี้ไม่พลาดแน่ครับ ขอลองสักหน่อย อันนี้ก็เด็ดจ่ายเพิ่มแค่ สี่สิบเก้า บาทเอง มัทฉะมะพร้าวน้ำหอมลาเต้ เอาจริงๆเขาไม่ได้ทำเล่นๆเขาทำเหมือนคาเฟ่เลยนะ สลัดชี่ชาไทยมะพร้าวน้ำหอมท็อปปิ้งด้วยไข่มุกเลยนะ บอกเลยนัวสุดๆ มาถึงเป็ดย่างสูตรเด็ดจากฮ่องกงอันนี้ก็สั่งได้ไม่อั้น เป็ดเนื้อนุ่มหนังกรอบจุยซี่ดี กินเป็ดแล้วก็อย่าลืมกินหมูแดงหมูแดงอร่อยมากกันบอกเลย กินเปล่าๆก็ได้หรือจะกินกับข้าวผัดหนำเลียบก็เลิศนะครับ ติ่มซำมีมากกว่า แปดสิบ รายการบอกตรงๆสั่งมากินให้ดูไม่หมดหรอก แต่ให้พูดตรงๆฮะเก๋ากับขนมจีบอร่อยเวอร์ ไปกันต่อที่ซุกี้เลยครับ บอกตรงๆนะกันชอบตรงที่ว่าเนื้อเขามีให้กินหลายส่วนมาก มีบางอย่างที่กันอยากจะบอกคือน้ำจิ้ม Teenoi Gold อร่อยขึ้นเยอะ โดยเฉพาะน้ำจิ้มงาหม่าล่านะ อร่อยมากเลย ก็เลยต้องจัดไปทางตรงไม่ต้องอ้อม พูดมาขนาดนี้คุ้มหรือไม่คุ้ม หรือใครมากินแล้วลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ และที่กัดว้าวๆเลยนะคือมีลิ้นวัวให้กัดกินด้วยอ่ะ บอกเลยนี่คือของโปรด อยากแนะนำอีกอย่างครับตับหมูสูตรฮ่องกงอันนี้ ตับชิ้นใหญ่เนื้อนุ่ม รสชาติดีเลย เทียบกับราคาและรสชาติวัตถุดิบ ต้องบอกเลยว่า Teenoi Gold สำหรับกัดโอเคเลยนะครับ ถือว่าอร่อยคุ้มค่าคุ้มราคา ปิดท้ายของหวานแบบ ดี ไอ วาย ที่ร้านไม่มีเสิร์ฟแต่ต้องทำเองนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมาก ใครอยากทำของหวานสไตล์ Teenoi Gold แบบกัดก็ลองเซฟคลิปนี้เก็บไว้นะครับ แล้วทุกคนไปกิน Teenoi Gold กันมายังเป็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยดิครับ